ครับพี่น้องครับ ล่าสุดนี่ก็มีข่าวช็อกวงการวอลเลย์บอลอีกแล้ว นั่นก็คือทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามได้ออกมาประกาศว่าตู้เย็นนี่ได้ประกาศถอนตัวบ่เข้ามาร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยที่จัดขึ้น ผมก็ยังว่าแล้ว ผมบอกไว้แล้วแต่ที่แรก โอ้ยบ่ถืกแต่ซื้อเลขก็ยังว่า ผมคิดไว้แล้วว่าตู้เย็นจังใดจังใดก็บ่มา เห็นเพิ่นลงมาซ้อมมันอุ่นเครื่องเยอะๆแยะๆอยู่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ เล่นก็เล่นบ่จริงจังดอกครับตัวบ่แห้ง เพราะว่าต่างชาติเขาเจ้ามีเครื่องมาวัดความเร็ว เขาเจ้าซ้อมเบิ่ง สายตาของชาวโลก เขาเจ้าจับจ้องมองที่ตู้เย็น ที่นี่เพิ่นก็โดนกระแสกดดันแล้วครับ ถ้าเพิ่นเข้ามาร่วมในการแข่งขันวอลเลย์บอลที่ไทยจัดขึ้นนี้ เพิ่นก็สิถูกตรวจเพศตรวจฮอร์โมน แล้วบัดนี้เพิ่นก็สิฮู้ชะตากรรมเจ้าของว่าตรวจแล้วมันก็สิบ่ผ่าน มันก็สิโดนชะตากรรมเดียวกันกับดันที่ห้อง ทีมน้อยของเวียดนาม ก็สิถูกลบคะแนนก็สิถูกแบนบ่ให้เล่นจังซั่นจังซี่โอ้ยหมดอนาคตล่ะครับ เพราะฉะนั้นตู้เย็นก็เลยอ่านเกมออก ฮู้ชะตากรรมเจ้าของ ก็เลยประกาศถอนตัวครับพี่น้อง บ่มาเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก โอ้ยผมก็ยังว่าแล้ว บ่ถืกแต่ซื้อเลขก็ยังว่าห่วย <laughs> คาดการไว้มันบ่ผิดเลย ทาง FIVB เขาเจ้าทำตามกฎตามกติกา เมื่อมีเหตุการณ์บ่ดีเกิดขึ้นในวงการวอลเลย์บอลเพิ่นก็บ่นิ่งเฉยหรอกครับเพียงแต่ว่ามันบ่ทันถึงเวลา เมื่อมันหนักขึ้นหนักขึ้นเขาเจ้าก็ลงมาตรวจทำตามหน้าที่บัดนี้ทางชาวเวียดนามนี่ก็บ่ยอมรับความเป็นจริง FIVB เขาเจ้าละเป็นกลางแท้เขาบ่ได้เฮ็ดเข้าข้างผู้ใดบ่ได้เฮ็ดให้ประโยชน์ผู้ใด ปานนั้นเวียดนามก็ยังบ่ยอมรับเลยครับ บ่ยอมรับความเป็นจริง กันนักกีฬาเจ้าของผิด ก็จังตู้เย็นจังซี่เอาผิดบ่ล่ะ คันบ่ผิดคือบ่กล้ามาเผชิญกับความจริงให้สายตาของชาวโลกเขาเจ้าได้ประจักษ์ ว่ามันเป็นแม่ยิ่งแท้บ่หรือจังใด เมื่อบ่มาเมื่อประกาศถอนตัวจังซี่แล้ว ก็แสดงว่าเจ้าของนี่ยอมรับว่าเจ้าของนี่บ่ผ่านกฎบ่ผ่านเกณฑ์ 100% เลยครับ แล้วเพิ่นก็ยกเหตุผลมาว่าทางครอบครัวนี่บ่อนุญาต ครอบครัวบ่สำบายใจจังซั่นจังซี่ก็อาจสิแม่น เพราะว่าครอบครัวนี่อาจสิคิดว่ามาตรวจแล้วมันก็สิบ่ผ่านแล้วอนาคตของบิ๊กเตียนก็สิดับ ถูกแบนจังซั่นจังซี่ บ้านนี้ทางสหพันธ์ก็เลยเคารพการตัดสินใจของนักกีฬา บังคับบ่ได้หรอกครับเพราะว่าแต่ละคนก็สิฮู้คือกันว่าจุดจบของบิ๊กเตียนมันเป็นจังได ถ้ามาตรวจเนี่ยผมว่าบ่ผ่านแน่นอน ต้องมีฮอร์โมนเกินขีดจำกัดอยู่แล้ว เผลอๆก็สิเป็นผู้ชายอาจสิเป็นไปได้ เมืองนุ่งกางเกงก็บ่ได้นุ่งรัดรูปคือหมู่เด้ครับ สังเกตเบิ่งบ่ หมู่อยู่นำกันนี่ เขานุ่งรัดรูปเบิด มีบิ๊กเตียนผู้เดียวนุ่งกางเกงหลวม แล้วเวลายืนเข้าแถวนี่ สังเกตบางคนอื่นเขาสิยืนตรงเด้ครับ ตู้เย็นนี่ยืนกุมหำเนี่ยครับ <laughs> ไปเบิ่งแหม สังเกตเบิ่งโลด เพิ่นส่วนมากเพิ่นสิยืนกุม กุมอยู่ผู้เดียวหั่นน่ะ คนอื่นเขายืนตรงหมด แล้วเขาก็ใส่กางเกงรัดรูป แล้วมีอีกอย่างหนึ่งเขาว่าบิ๊กเตียนนี่มักสิอยู่ห้องผู้เดียว แยกตัวไปอยู่ผู้เดียว สิบ่นอนรวมหมู่ อันนี้ก็น่าสังเกต หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างประกอบกันครับพี่น้อง มันบ่แม่นว่าสิเอาความเก่งความสามารถแค่นั้นเด้ ที่เวียดนามจะต้องตระหนักอยู่อย่างหนึ่งก็คือ อันนี้มันคือทีมแม่ญิงครับ เมื่อเจ้ามาแบบบ่โปร่งใส เจ้าคลุมเครือนี่ หมายถึงว่าเจ้าเป็นผู้ชายหรือแม่ญิงล่ะ ก็ตรวจฮอร์โมน บาดนี้คันบ่กล้าตรวจก็หมายความว่าหมู่เจ้านี่โกงมาแต่ใดเท่าใดแล้ว เอาความคลุมเครือนี่มาเล่นกับหมู่ เขาเอิ้นว่าโกงครับ ได้ส่ำนี้ก็เอา ที่นี่บ่กล้าตรวจก็ย้านคะแนนที่เพิ่นสะสมมานี่มันหาย แล้วก็ย้านเจ้าของนี่ถูกแบน ห้ามลงเล่นในแมตช์ต่อไป โอ้ย คิดหนักแล้วครับ ผมว่ามาบ่มานี่ก็มีผลส่ำกัน อาจสิดีแน่ อาจสิบ่ทันถืกกันแบน บ่ทันถืกลบคะแนน แต่ว่าตู้เย็นนี่ถึงจุดจบแล้วครับ เว้าง่ายๆ โลด อาจสิเล่นได้ก็สิเล่นได้นำบ้านนำเมืองเจ้าของหั่นล่ะ สิออกนอกประเทศบ่ได้ ผู้ใดสิไปกล้าจ้าง ผู้ใดสิไปกล้าเอิ้นมาเล่นล่ะบัดนี้ มันจบแล้ว ทั่วโลกเขาเห็น ทั่วโลกเขาฮู้หมดแล้ว เจ้าบ่กล้าข้ามมาไทยนี่ เจ้าย้านถูกตรวจ ก็แสดงว่าเจ้านี่บ่บริสุทธิ์ใจ เจ้ามีหยังปิดบังชาวโลกไว้ แค่นี้เขาก็ฮู้แล้วครับ บ่หาแต่ไปบอกเขาดอก ซุมื้อนี้คนมันฉลาด เขาเบิ่งโลกโซเชียล เขาอ่านเกมออกหมดแล้ว แม่นเจ้ามาบ่มานี่ อนาคตเจ้าก็ดับวูบสำหรับตู้เย็น เล่นได้แต่อยู่บ้านเจ้าของก็ยังว่าห่วย โอ้ย มาแข่งออกนอกประเทศเขาก็เล่นงานโลดแล้ว ที่นี่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ทาง FIVB นี่เขาเจ้าก็แฮ่งสิเพิ่มมาตรการเข้มข้นขึ้น เฝ้าระวังบ่ให้เอาเปรียบกันในการแข่งขัน นี่ก็เอิ้นว่าเคสนี่เป็นเคสตัวอย่าง เคสสำคัญ สรุปว่าเวียดนามนี่เขาเจ้าก็สิเข้ามาร่วมการแข่งขันอยู่ เพียงแต่ว่าบ่มีตู้เย็น เขาเจ้าสิมา 13 คน เอา มันบ่มีอีกบ่ ตัวแทนตัวสำรองก็ได้ คือเอามา 13 ปกติเขาเจ้าสิให้มา 14 เด้ครับ อันนี้เพิ่นประกาศว่าสิมา 13 บัดนี้โค้ชเพิ่นก็เว้าแบบถ่อมตัวว่าในรายการชิงแชมป์โลกนี้เพิ่นบ่ได้คาดหวังอีหยัง เพิ่นแค่สิมาเข้าร่วม แล้วก็สิให้ทีมได้ฝึกฝน เพื่อสิต่อยอดไปในรายการซีเกม ผู้นี้ เพิ่นเว้าแบบสวยงาม <laughs> โอ้ยเนาะเขาอ่านเกมออกหมดแล้วบ่ต้องไปเว้าอีหยังดอก คันขาดบิ๊กเตียนมันก็คือทีมมันอ่อนยวบลง มันก็สิไปหวังเอาชนะทีมใดได้ล่ะบัดนี้ แต่เมื่อมาแข่งกับไทยนี่ผมว่า 3-0 <laughs> ซีเกมนี่นายกสมาคมเพิ่นก็ประกาศไว้ว่าไทยเฮานี่หวังสิเป็นแชมป์เพื่อสิเป็นพี่ใหญ่ในอาเซียนให้ได้ รักษาแชมป์ไว้ ที่นี่ถ้าเวียดนามบ่มีบิ๊กเตียน มันก็อ่อนลงแล้วครับทีมอ่อนลง โอ้ยไปหาผู้ชายมาเล่นกับแม่หญิงบัดนี้แหม มันก็ชนะหมดปีแล้วเนาะ มันตีแฮงผู้ชายหั่น เฮาบ่ได้แพ้กลยุทธ์บ่ได้แพ้ ทางอีหยังของเวียดนามเด้เฮาแพ้ความแฮงซื่อๆบอลมันมาแฮงจังซี่มันรับบ่ได้ อันนี้ต้องยอมรับเด้ครับ ลูกบอลมันมาแฮงมันรับบ่ได้มันกระเด้งกระดอน มันก็เลยแพ้จุดนี้แหละแพ้ลูกสองลูกบ่ได้แพ้หลายดอก ถ้าแพ้ 3-0 ถ้าแพ้ 3-1 ไปจังซั่น จังซั่นนี่ก็แสดงว่าไทยนี่แพ้เวียดนามอีหลีอันนี้มันสูสีครับ มันแพ้แต้มสองแต้มนึงเนาะ แล้วก็มันมีบิ๊กเตียนมีบังข้าวหลามมาเล่นนำเฮาซื่อๆเด้ ถ้าบ่มีผู้ชายนี่ก็โอ้ยแต่แม่หญิงต่อแม่หญิงเล่นนำกันนี่ก็บ่ได้ย้านล่ะครับเวียดนาม เพราะว่าเฮาเบิ่งด้วยสายตาเฮานี่เวียดนามก็ยังห่างไกลกับเฮาอยู่ อันนี้บ่ได้เว้าเข้าข้างของเฮาดอก เว้าตามเนื้อผ้า ตอนนี้วอลเลย์บอลไทยก็รู้สึกว่าพร้อมแล้ว ชัชอรก็ รู้สึกว่าอาการดีขึ้นมา 80% แล้ว ถึงแม้ว่าสิบ่ทันถึง 100 แต่ว่าก็สิซอยทีมได้หลายเติบอยู่ เพราะฉะนั้นทางนายกเพิ่นก็เลยมั่นใจว่า เฮาสิสามารถเข้ารอบ 16 ทีมได้ นั่นคือเป้าหมายเด้ครับ เพราะว่าทีมระดับโลกนี่ ถ้าเฮาสามารถเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้นี่ก็หมายถึงว่านั่นล่ะคือเป้าหมายของเฮา มันสิจบอยู่อันดับใดก็ยังดี แต่ว่าถ้าเฮาเข้ารอบ 16 ทีมบ่ได้นี่ก็หมายถึงว่าความสามารถของเฮายังบ่ทันได้ถึง ต้องพยายามต่อไป ส่วนโปรแกรมการแข่งขันต่างๆรายละเอียดต่างๆผมจั่งสิอัปเดตมาเว้าสู่ฟังครับพี่น้อง มื้อนี้เว้าเรื่องของบิ๊กเตียนก่อน มันคาใจ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าเฮาจะมาเว้ามาคุยกันใหม่สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ